พวกอ๋อสิบป่ะ เหี้ยคนเดียวก็รัวได้ เอ้าสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับอาจารย์เก๋พารวยห้า ลูกศิษย์มาช้าที่ไหนมาช้าทุกวันเลย
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ยโทษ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 จานสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
โอ้เพิ่งกลับจากพัทยามา
เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะไม่เอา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 
อุ้ยอุ้ยสีหัวสีชมพูด้วย
เอาให้มันเป็นสีชมพูหรือธนูยิงปิ้วปิ้วเฮ้ย
สีชมพูโรโบชิโอ้ ย
เฮ้ยอารมณ์ดี
เขารู้แล้วมีความรักใช่ไหมช่วงนี้
อย่าไปพูดอย่าไปพูดเขาเรื่องเข้าราวแล้วลูกเอ้ย
เอามาเลยครับจาน
เออเฮ้ยแต่เองไปทำอะไรมาวะเนี่ย ดูแข็งแรงนะช่วงนี้ออกกำลังกายเหรอ่ะ
ใช่ครับ
เล่นอะไรอ่ะ
ฟุตบอล
โอ้ยอย่างงี้รอบรอบรู้เรื่องฟุตบอลเลย
สบาย
เทสหน่อยได้ไหม
จัดไป
ไอ้อย่างปืนใหญ่
ป้อมพระสุเมน
เฮ้ยเอาไปยิงหวยต้มได้
ยิงให้ตายยากก็ด้วย
มึงจะบ้าเหรอเอาดีๆ
เอาใหม่
ไอ้อย่างปืนใหญ่
ลิเวอร์พูล
เฮ้ย อย่างปืนใหญ่
อาร์เซนอล
ไอ้ตัวสีเหลืองๆอ่ะ
โปเกมอน
ไอ้แล้วถ้าปวดหัว
ทาลีนอน
ย้อนกลับมาตัวสีฟ้า
โดเรมอน
เฮ้ยไอ้ตัวสีเขียวอ่ะ
ไดโดมอน
เฮ้ยเดี๋ยวเขามีแต่ปาลีก้อนนี้
เอาเหรอ
เออ
รัชดา
รัชดาก็โพไซดอน
มา
งูใหญ่
อินเตอร์มิลาน
เฮ้ยงูเล็ก
ปีมาเสงงูเขียว
หางไหมเอ้ยจะเอาหางกระดิ่งไปกันมั้งล่ะ
แล้วแผลแม่แบ้
แหมแม่เบี้ย อะอย่างผีแดง
แมนยู
หงแดง
ลิเวอร์พูล
หงทอง
ของพ่อกู
งั้นเดี๋ยวกูมา
จะไปไหนล่ะ
ไปซื้อกับแก้วมาแดกกับพ่อมึงเฮ้ย ไออย่างเสื้อ
ยืด
กางเกง
ยีน
รองเท้า
แตะ
เออพอไอ้เหี้ยเอาเถอะ
เอามา
ไอ้วันนี้เอาอะไรมาโชว์บิงโกอ่ะถ้าเป็นของหวานน่ะ
นี่นี่นี่ บิงซู
ไอ้ เฮ้ยวันนี้ลื่นเฮ้ยวันนี้กินปิ้วปิ้วเฮ้ย สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
สามตัวท้ายจัด
เอามาตัวแรก
แมนยู
ยัง ห้าศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า
ได้ห้า
แปะกงมาแล้ว นี่เฮ้ยห้าอีกแล้วว่าเฮ้ย
เฮ้ย
แช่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 เฮ้ยมาแล้วเอาจะคึกยังไงสูงสูงสองศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สอง
ต่อไปเป็นรางวัลสองตัวท้าย
อ่ะฮะว่าไป แปะกงก็มาแล้ว สี่แปด สี่แปดเป็นสิบสองสิบสองหนึ่งบวกสองได้สาม เยี่ยมึงไปย่างตรงหลินไม่ได้สัส มาเฮ้ยห้าออกบ่อยเว้ยวันนี้
ห้าเยอะเหรอ
ห้าห้าหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งสามหนึ่ง
รางวัลต่อไปสามตัวหน้า
ลุย อย่าห้าอีกนะ สี่หกหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง
อ่า
สี่สาม สี่บวกสามได้เจ็ดไป
เสียงดังชิบหายเลยเนี่ยเอา
ลุกไปตอนนั้นก็ พลังเยอะกว่านี้ หกสาม หกบวกสามได้เก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
รางวัลเลขไขว้สองตัวนี้ทำอะไรก็ได้แหละ
เอออ่ะมา หยิบสองสองลูกเลยนะ
เออสองลูกเลยทีเดียวเลย
แล้วบวกทีละอัน หนึ่งหกได้เจ็ดหนึ่งสองได้สาม
สรุปนะครับผม
ครับผม
สามตัวท้ายห้าห้าสอง
อืม
สองตัวท้ายสามหนึ่ง
อ่า
สามตัวหน้าหนึ่งเจ็ดเก้า
อ่าฮะ
เลขไขว้เจ็ดสาม
วันนี้อาจารย์เก๋ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สับกระดิ่งติ๊งกระทบกิ้งพันลำให้อาจารย์ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
ว่าเด็กเขาว่ายิงธนูเก่งยิงปุ๊บเขาก็เขามาจีบนะเขามาจีบนะ
ยิงปุ๊บเข้าปั๊บยิงปั๊บเข้าปุ๊บยิงปุ๊บปุ๊บยิง
เข้าปั๊บปั๊บยิงปั๊บปั๊บปั๊บ
พอแล้ว
ลำพาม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 